เอาจริงนะ ถ้าในชีวิตจริงคือพี่มึงจะยอมมาหาเหรอ มึงทำกับเขาไว้ขนาดนั้นอ่ะ
อืม ไม่หรอก เฮ้ยจริงฉันคิดว่าที่จริงอ่ะโจไม่ได้ตั้งใจมาหาหมิงหรอก โจตอนแรกเขามีความคิดที่จะกลับมาบ้านตัวเองมากกว่าแค่นั้นแหละเข้าใจใช่ไหม
อืม
อีกอย่างเขาก็คิดว่าอย่างอีหมิงอ่ะสองปีเขาหายไปเขาคงไม่มาอยู่บ้านเขาแล้วแหละเขาคงจะแบบออกกลับไปอยู่บ้านเขาแล้วอะไรเงี้ย ใครจะไปคิดหรอว่าอีหมิงมันยังอยู่วะถามจริงดิ
เออ โอเค จบไปแล้วค่ะ อี พี สี่ จากนี้เตรียมตัวเข้าสู่ part ปัจจุบัน กลับมาสองปีหลังจากที่ไปท่องอดีตกันตั้งนาน และอีพีห้า
ก็ไม่นานนะท่องท่องมาแค่สองสองประมาณสาม
อีพีห้าเราก็จะได้เห็นกันละ
อี พี
สามสี่ อี พี รวมรวม
สี่สาม อี พี เศษ
เออ เราก็ได้เห็นแล้วว่า โอเค และนี่คือความฝัน อันโชคร้ายของโจที่โจบอกว่า มันคือฝันร้ายที่แย่ที่สุดในชีวิตของเขา แล้วบอกว่าถ้าเป็นไปได้เขาก็ไม่อยากจะรับรู้กับมันอีก และไม่อยากเจอกับมันอีก เข้าใจเลยตอนเจอกันในลิฟต์อะ
อืม
ทำไมถึงไม่อยากเจอ เรื่องแต่เรื่องที่หมิงแม่งมันทำมันเหี้ย มันเหี้ยใส่พี่มึงอะ
ไม่ใช่ มันมันไม่ใช่แค่เหี้ยธรรมดานะมันโคตรเหี้ยอืม
และตอนนี้ก็คือ คุณชายหมิง คุณติดอยู่ในบัญชี blacklist ของฉันค่ะ ในการเป็นลูกเขยคนเปรตว่าล่าสุดของฉันละค่ะ
อืม
จากที่หลายๆคนก็คือเชียร์ว่าจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้ ณ เวลานี้นะคะ
ให้ที่หนึ่งค่ะ
ฉันให้นางขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลยจ้าแซง
ไม่คือเข้าใจไหม
แซงคนอื่นใช่ไปเลย
มันไม่ใช่มีความแค่ว่ามึงนอกจากจะดื้อ ไม่ฟังใครแล้วอะมึงยังหน้าด้านมากอะกูพูดได้คำนี้อีหมิงบอกเลยเหอะ
มันหน้า มันหน้าตัวเองสุดๆว่าแบบเขาจะมีคนอื่น
เออมันหน้ามันหน้ากับหน้าด้านที่กูเน้นให้มึงสองคำนี้ มึงมั่นใจ มึงมั่นใจตัวมึงเหลือเกินว่าเขาจะไม่ทิ้งมึงอีหมิงเป็นไงพอข้าวเขาแบบ
อืม เขาไม่อยู่
เขาทิ้งมึงจริงๆอ่ะเป็นไงล่ะไอ้ห่า
มึงก็เหม็นหมา
ถึงกับต้องโทรแบบโทรตามแล้วมาแบบ ผมยอมทำทุกอย่างครับพี่กลับมาหาผมเถอะอะไรอย่างงี้ถุยอีหมิง
<laughs> ถุย
แล้วคือความอีกอันนึงคือหน้าด้านหน้าทนเข้าใจไหมว่าแบบ เมื่อกี้กูจะพูดกูลืมเลยวะอะไรวะ
เออ
ไอ้อีช็อตอีหมิงมันเนี่ย
อืม
ที่แบบว่าอะไรนะ นั่นแหละเออ
อืม
รวมมวลมวลคือนั่นแหละอีหมิงกู
เออ
อี พี อี พี สี่กูให้ให้ขึ้นชื่อของความเกลียดมาก
พี่อัพหนูจะบอกพี่ว่าพี่แสดงเป็นอีหมิงได้สมบทบาทมากและดีสุดๆค่ะ แล้วแบบ ขอปรบมือการแสดงให้เลยหนูแบบดู อี พี นี้แล้ว หนูแบบอื้อหือไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาด่าอีหมิงแล้วคือแบบมันเลวได้ใจมากพี่คือแบบเลวเยี่ยๆกูนึกว่ากูดูหนังแบบอื้อหื มแบบจำเลยรัก
เออแต่อีกอันนึงที่ที่อันนี้กูบอกเลยว่าคือตอนแรกว่ากูเกลียดอีหมิงเรื่องที่แบบว่าอะไรนะมันแบบมีความมั่นหน้าแล้วแบบคือมันไม่ฟังใครแล้วอะเข้าใจใช่ไหมแต่อีกอันนึงที่กูกูเกลียดเพิ่มเลยคือ
เออ
มึง ไม่ฟังใครเลยจริงๆหรือมึงไม่เคยดูหน้าดูหลังจริงๆเพราะว่าเอาง่ายๆช็อตแค่ช็อตเดียวเลย
อืม
ช็อตช็อตที่มันกระชากคอเสื้อพี่วุฒิอะ
อ๋อไม่รู้
มึงไม่รู้จักกาลเทศะมากไอ้หมิงกูบอกเลยเหอะไอ้สัตว์
ไม่รู้จักกาลเทศะสุดๆไม่แต่ก็นั่นแหละว่าเขาก็แบบ สภาพที่เขาโตมามันเป็นอย่างเงี้ยแต่ให้เขาแบบบางทีไปดีกับเออนั่นแหละมันไม่มีใครเคยแบบ
หนูเอาแต่ใจ
ให้เขาแบบดีเขาก็เลยต้องมองแบบนี้หรือเปล่า
แต่ แต่คนที่แต่คือดึงอีหมิงจะเกลียดแต่เราอย่าลืมอีคนนี้ด้วยอีตรง
อีตรง
ไอ้นี่ตัวดีเลยฮะ
ไอพี่ตรงไอ้ห่า
ผู้อยู่เบื้องหลังความชิบหายไวป่วน
มึงมาตีหน้าตีหน้าแบบว่าตีหน้าเฉียบๆแบบมันเป็นคนดีใส่ซื่อแต่จริงๆข้างในมึงคือเละเฟะมากแล้วมึงคือขี้อิจฉามึงคือตัวอิจฉาตัวดีๆนะคะไอพี่ตรง
ของครั้งนี้อะบอกเลย เมื่อกูบอก กูบอกเลยกูเริ่มสงสารพี่เมย์มากเลยตอนเนี้ย
โอ้ถ้าพี่เมย์รู้
บอกเลยถ้าพี่เมย์รู้เลยว่าพี่ตรงทำอะไรไว้ กับชีวิตคนอื่นนะพี่เมย์จะจะมองพี่ตรงเป็นคนเดิมไม่ได้ละบอกเลย
และนี่คิดอยู่นะไม่แน่แค่คิดไปเองนะคิดอยู่ว่าสรุปไอ้ตรงอ่ะมันรักพี่เมย์จริงๆเปล่ากูยังไม่รู้เลยหรือว่ามันเข้าหาด้วยผลประโยชน์เนี่ยแหละ เออ
ฉันว่าห้าสิบเพราะว่านอกจากจะอาจจะชอบเพราะเธอสวยแล้วอะ
อืม อืม
สองคือเรื่องประโยชน์ส่วนตัวด้วย
มันก็อาจจะประมาณนั้นเรื่องหน้าที่การงานอ่ะแล้วก็
อัปเดตสองปีก็คือ อะไรนะโจหายหายหน้าหายคือนั่นแหละฮะเป็นบุคคลสาบสูญไปเนาะ
ไม่มีใครรู้จัก
ใช่ไหม ไม่มีใครรู้ข่าวว่าโจไปไหนหรือว่าเป็นตายแล้วดี
ในขณะที่ชีวิตคนอื่นก็คือแบบ
ลุงโหลด
ว้าว ไอ้หมิงก็ได้เป็นไอ้นี่ไปนะ
โจหายสาบสูญ พี่ตรงจากที่ในบทก่อนหน้านี้ที่ที่ทะเลาะกันกับพี่เป้าเนาะจะไม่ได้แสดงแล้วสรุปเรื่องนี้ก็ได้แสดงพร้อมกับอย่างที่พนันกันไว้ว่าไม่โจไม่ไม่อะไรไม่ตรงกับพี่เป้าใครสักคนต้องตายกันไปข้างและ หวยไปออกคือสุดท้าย
พี่เป้าแพ้ว่ะ
ไอ้ตรงชนะและตามนั้นพี่เป้าโดนไล่ออก
อืม
ส่วน อะไรนะ
เออ
ส่วนตรงคือพอกลับไปเล่นเรื่องเนาะ มันก็เอาเซตใหม่มาจนกระทั่งหนังเรื่องนี้แทนที่จะได้เป็นบทพระเอกของโจ
มันดัง
มันเอาไปสู่โลกโด่งดังแล้วก็แบบเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จ ทลายอะบูแตกและบวกกับข่าวดีคือแต่งงานกับลูกสาวของเศรษฐ
ชีวิตนี่มีแต่สิ่งดี
ี ลุงโลดโอ้ยตายเลย
ๆในขณะที่ชีวิตลูกโจกูคือแบบ
แล้วก็
อืม
เพื่อนเพื่อนบุคคลข้างๆอันนี้ซอนจากที่ตอนแรกอันนั้นเป็นพ่อหนุ่มโอป้าเกาหลีใช่ไหมแต่เขาหนีกลับมาอยู่ไทยสุดท้ายก็กลับไปอยู่เกาหลีอีกตามเคยนานๆทีจะกลับมาไทยเดบิวต์แบบคราวนี้ก็โด่งดังไปอีกกับเพลงชื่อแหมชื่อที่แบบจริงๆไอ้วันยูอ่ะเข้าใจใช่ไหม
อืม ก็ ก็ไงแบบว่าต้องการไงต้องการเขาไงแต่แบบความอาจจะแต่งเพื่อให้โจหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ อืมเป็นไปได้ต้องรอตอนเพลงมันออกว่าอาจจะมี
คิดอีกอันหนึ่งเธอฉันชอบซีนไอซีนจิกหัวกันของไอหมิงกับไอซอนมากเธอคือจะบอกว่าตอนฉันดูอ่ะฉันคิดอยู่ในหัวเลยนะไอห่านี่มันละครหลังข่าวแบบที่จิกหัวกันแย่งพระเอกอ่ะ
เออว่ะ ไม่ไม่ ไม่มึงคือมึงเข้า
เธอมันอันเดียวกันเลยอ่ะ
มึงเข้าใจ feel ไหมความว่า ไอ้หมิง มันสู้ไม่เป็น
มันใช่
กับสองไอ้ซอนมันคืออดีตสตันเก่า
เออ
แล้วมึงเอาคิดดิใครหวยออกมันจะเป็นยังไงอะอะ
ใครจะชนะก่อน
ก็ feel คือออกล็อกท่าลีลาไอ้ไอ้ซอนเป๊ะแต่ไอ้หมิงคือจิกหัวอย่างเดียวเลย
เออแล้วแบบแล้วมันคือลูกโจกูโดนลูกหลงทั้งโดนออกหลังหนึ่งทีหนึ่งออกไปแล้วก็โดน
เออ โดนออกหลังแล้วก็โดนออกหัวไปเลย
โดนโดนต่อย
โจคือเป็นอ่ะเออลืมไปกูให้คำนี้ง่ายๆว่า
กระสอบทราย
อี พี นี้โจคือสนามอารมณ์ของทุกคน
เออจริง
บอกเลยทั้งของไอ้ตรงทั้งของพี่วุฒิของพี่เป้าทั้งของไอ้หมิงอ่ะกับของซอนด้วยอ่ะ
อืม โดน
เป็นสนามอารมณ์อ่ะ อี พี เนี้ยบอกเลย
อืม อ่ะแล้วก็จากที่เห็น อี พี สุดท้ายตัดมาหน่อยก็ ไปดูบ้านตัวเองหน่อยสองปีไม่รู้เป็นยังไงมั่งเนาะแต่ที่ทิ้งร้างไปตอนนั้น
ความอยากกลับบ้านแหละมันไม่ชินหรอกมันไปอยู่บ้านคนอื่นมันไม่ใช่บ้านเรามันไม่ชินหรอก
อืม มันไม่สุขใจ
ไงก็ต้องกลับมาบ้าน
ก็บะ แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะอยู่บ้าน
มึงคิดดิคิดมันก็เข้าใจ feel ไหมในความคิดเราเราอย่างโจคงคิดว่าไอ้หมิงอ่ะมันก็ไม่ได้รักเขาจริงหรอกมันรักเอาง่ายๆรักคือหวังแค่
อืม มันหวังผลประโยชน์เขาอ่ะ
หวังแค่เอาอ่ะประมาณนั้นอ่ะแล้วในเมื่อโจไม่อยู่แล้วอ่ะสองปีอ่ะ
อืม อืม
คิดเอาดิว่าโจคุณคิดไงคิดว่ายังไงหมิงก็คือก็คงไม่อยู่บ้านเขาหรอกเข้าใจใช่ไหม
อืม
เออ แต่เป็นไงล่ะพอมาถึงปุ๊บโอ้โหไฟเปิดบ้าน
แล้วคือทำ
ทำกับข้าว
ข้าวทำซุปไว้ให้สองถ้วยอ่ะ
สองถ้วย
คือเผื่อว่าวันหนึ่งเขาจะกลับมาทั้งที่ไม่รู้ว่าจะมาไหมอ่ะ
ก็ก็นี่ไง ก็ก็เขาเขาเคยบอกอยู่บอกว่าเขาสิ่งที่เขาเรียกว่าความฝันคือกลับมาบ้าน
อืม
มีแสงไฟเปิดรอ
อืม
มีกลิ่นกับข้าวลอยมามีคนมารอเขากลับบ้าน
อืม อืม
ก็คิดอยู่ว่าเหมือนเหมือนหลอกตัวเองในทุกวันอะหมิงอะ
เหมือนหลอกตัวเองไปวัน
ทำอย่างนั้นแบบว่าคือ เตรียมกับข้าวไว้เปิดไฟให้สว่างทำบ้านให้สะอาดเขาไว้ทำกับข้าวเตรียมรอไว้คือรอเขากลับมาบ้านจะได้กินข้าวพร้อมกันอะไรอย่างนี้
ๆแล้วมันคือสิ่งที่พี่มันต้องการมากที่สุดอ่ะในชีวิต่เนี้ย
แต ไอหมิงทำอย่างนี้มาสองปี
ก็ ช่างแม่งมัน
เออช่างแม่งมันสมหน้า
สมหน้า ให้มึงอยู่คนเดียวไปซะบ้างรู้ไว้ซะว่าพี่มึงแบบว่าเสียใจกับมึงมากแค่ไหนมึงต้องเสียใจหน่อยนี้ก็ลอย
เออแต่แต่สะใจตอนที่มันตอบหน้าไอ้หมิงอยู่นะบอกเลยกูอยากให้โจพูดคำนี้มาตั้งแต่ อี พี อี พี สอง อี พี สามแล้วบอกเลย
ไง
บอกเออกูกูชอบมึงกูรักมึงพวกมึงแต่มึงกับรักระหว่างกูกับเพราะแค่กูเป็น stand-in
ไอชอบประโยคนั้นใช่ไหมที่บอกว่าอ๋อผมมึงบอกอะไร
สัส เป็นตุ๊กตายางของพี่ตรง
<laughs> เฮ้ยแต่เออแต่ว่าประโยคนี้มันเจ็บจี๊ดอยู่นะคือตอกย้ำใส่แล้วว่าเออมึงบอกว่ามึงรักกูใช่ไหมมึงเห็นกูเป็นอะไรตุ๊กตายางเหรอโอ้โห
อืม มันก็มันมันก็ตรงกับเหตุผลว่าทำไมเขารักเขามีอะไรกันนะทำไมอีหมิงมันไม่ชอบมองหน้าโจอะบอกทำไมต้องเอาแต่แต่มองหลังผมตลอดก็เนี่ย
อืม นี่คิด นี่คิดอยู่นะถ้าสมมติว่าวิธีที่ไอ้หมิงจะเอาใจพี่โจกลับมาให้ได้เหมือนเดิมที่สุดนะ คือมึงต้องทำทุกทางอะเท่าที่จะทำได้อะ
คือนอกจากมึงจะเปลี่ยนตัวมีเปลี่ยน mindset มึงใหม่แล้วอะมึงต้อง รักไอ้โจแบบรักจริงๆต้องคือถ้าถ้าเจอกันนะมึงต้องพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า มึงไม่ได้เกี่ยวข้องกับเพราะว่ารักกับพี่ตรงแล้วแต่เป็นคือเป็นโจแล้วอะไรเงี้ยต้องให้เขาเห็นนะเขาบอกเลยเพราะว่าถ้าถ้ามึงเอามาแค่บ่นๆนะไอ้โจไม่เชื่อหรอก
อืม อืม
อืม เอ้ยบอกเลย
มามาลุ้นกันต่อไปค่ะว่าสรุปแล้วโจจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงในร่าง stand-in ใหม่นี้ที่ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปสุดอยู่ที่ตรงไหนในขณะที่เราก็
เราก็ยังไม่รู้ด้วยว่าสรุปแล้วคือมันตายจริงๆหรือว่ามันมันแค่
สลับร่างไป
สลับร่างเฉยๆ
โอเคแล้วก็ส่วนหมิงเองก็มาลุ้นเอาใจช่วยกันว่าจะ ทำยังไงให้พี่โจกลับมารักตัวเองให้ได้เนาะ
แต่แต่ระหว่างนั้นขอให้ช่วงระหว่างเนี้ยขอให้กรรมตามสนองมันไปก่อนแล้วเดี๋ยวจากนั้นก็ค่อยไปให้อโหสิกรรมมันอีกทีนึงเข้าใจใช่ไหม
โอเคค่ะใช่
ให้ช่วงนี้มันรับผลกรรมไปก่อนเออ
อืมโอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ MyStandin ตัวนายตัวแทนนะคะ อี พี ที่สี่ก็จบไปแล้วถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเรา Two Zister ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสองคนนะคะแล้วเราจะพยายามทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำไปได้ตอนนี้ก็ทุลักทุเลอยู่แต่ก็จะพยายามทำคลิปออกมานะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคน บ๊ายบาย
โอเคช่วงท้ายเครดิตตัดนะโอเค ช่วงท้ายเครดิตเราเราจะชอบมีเซลเลยใช่ไหมแต่อันนี้ขอพูดหน่อยเถอะอาจจะยาวสักนิดนึง
อืม อืม
คุณลองเล่าความรู้สึกการที่คุณโทรติดไปหาอัพกับภูมิซิ
อ๋อใช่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 จะบอกว่าวันเนี้ยมีเอ่อ อี เอฟ เอ็ม Fandom Live ใช่ไหมของพี่อัพกับพี่ภูมิมาแล้วเราก็ก็เลยลองโทรเข้าไปแต่ว่าวันเนี้ยไม่ตั้งใจจะโทรคิดว่าวันนี้ยังไงก็ไม่ติดเว้ยโทรไปห้าสายสรุปติดแล้วคือบอกว่าอ่าได้สิทธิ์ลงทะเบียนไว้ทีมงานก็ขอเบอร์ขอชื่อแล้วถามบอกว่ากูอยากคุยกับใครใช่ไหม
อย่าคุยกับใครคะ
ฉันบอกว่าฉันอยากคุยกับพี่ภูมิ
แต่ผลสรุปก็คือ
เขาไม่โทรมา
มีบุญแต่กำบังอ่ะไอ้เหี้ย
มีบุญแต่กำบังอ่ะไม่เป็นไรครับพี่พี่อัพภูมิไว้ถ้าพี่เห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะหนูจะบอกว่า ไว้ หนูจะตามดูคลิปต่อไปแล้วก็เชียร์พี่ต่อไปในซีรีส์นะคะ